เราจะมาคัดจากคำคมของแต่ละ
ส่งการบ้านไม่ได้อยู่ที่นาที
แต่อยู่ที่ความสามัคคีของเราทั้งสอง
ถึงพวกเราจะไม่ชอบส่งการบ้าน
แต่เราก็จัดจ้านไม่แพ้ใคร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 789 FLIP IMPRESSION
สวัสดีครับผม เพชรครับ
สวัสดีครับผมไทยฮะ
สวัสดีครับอโปครับ
สวัสดีครับจ่างครับ
สวัสดีครับฮาร์ทครับ
โปนะครับได้รับเลือกให้เป็นพิธีกรมาดำเนินรายการในวันนี้นะครับสงสัยไหมครับว่าเพราะอะไร
เพราะอะไร
ครับ
เพราะอะไร
เพราะอะไรโปบอกมาดิเพราะอะไร
มันเกี่ยวกับ mission ในวันนี้
ซึ่ง mission คือ
เกี่ยวกับคนที่ไม่ชอบส่งการบ้าน
อ้าว
อยากจะรู้เหตุผลของทุกคนเหมือนกันครับว่าทำไมทุกคนถึงไม่ชอบส่งการบ้าน
ที่เราไม่ส่งเพราะว่ามันเยอะครับมันเยอะมันแบบ manage เวลาไม่ค่อยดี
จริงครับ
เวลาไม่ค่อยดีเฮ้ยแต่ว่าฮัทเป็นพิธีกรอาทิตย์แล้วนะ ไม่ฮัท manage เวลาดี manage เวลาดีแต่มันเยอะเกินมันเยอะเกินมันเยอะเกิน ผมอะไม่เคยมีแบบการบริหารเวลาไม่ดีเลย
การบริหารเวลาไม่ดีเลย
การบ้านมันเยอะมันก็ต้องทำอะไรหลายอย่าง ก็เลย manage เวลาไม่ดี เลยโดนไปอยู่ด้วยกันใน EP นั้นครับ
จริงๆทำไม่เสร็จฮะเลยส่งไม่ครบเพราะว่าเราแบบว่าหลายอย่างครับการบ้านหลายอย่าง
ภาษาไทยสังคมคณิต
เลือกส่งไม่ถูก แต่เราก็ส่งตามให้ครบมันก็ถือว่าส่งเลยฮะ
จริงๆนะครับผมตัวผมเองผมก็ส่งทุกอย่างเหมือนกันครับมันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าแบบด้วยความที่การบ้านมันเป็นการแบบต้องส่งออนไลน์แบบระหว่างส่งเน็ตอาจจะดับหรือว่าแบบไฟล์มันอาจจะตกหล่นไปได้ครับจริงๆผมก็ส่งทุกงานนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมต้องมาอยู่ EP นี้
ทำไมดูโลกๆอะ
แล้วเราก็จะไปดู challenge แล้วก็กติกาในวันนี้กันเลย เย้ ก็ตอนนี้นะครับได้ challenge ของเรามาแล้ว การบ้านวิชานี้เอวไม่ดีส่งไม่ได้ Challenge คือ เราจะให้นักเรียนดีเด่นเป็นคนตรวจการบ้านวิชาเอวติดไฟ แล้วก็ให้ทั้ง 4 คนแบ่งออกเป็น 2 ทีม เมื่อแบ่งเสร็จแล้วให้นักเรียนดีเด่นแจกโจทย์โดยการเปิดวิดีโอท่าเต้นให้ดู 2 รอบ จากนั้นให้แยกไปซ้อมทีมละ 5 นาที โดยตอนซ้อมสามารถเปิดเพลงได้
ตอนซ้อมเปิดเพลงได้
แต่ว่าห้ามดูท่าเต้น พอครบเวลาแล้วจะให้เข้ามาส่งการบ้านทีละทีม โดยที่นักเรียนดีเด่นนะ จะเป็นคนให้คะแนน เกณฑ์การตัดสินคือ ความถูกต้องของท่า 5 คะแนน แล้วก็ inner ในการเต้นอีก 5 คะแนน ทีมไหนได้คะแนนมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะ สำหรับการแบ่งทีมนะครับเราจะแบ่งจากการที่เรามี trainee 24 คนใช่ไหมเลขมันก็จะเป็น 2 กับ 4 ฉะนั้นเดี๋ยวจะให้หลับตาแล้วชูเลข 2 กับเลข 4 ดูว่าเลขใครตรงกันอ่ะทุกคนหลับตา 1 2 3
5 6 จ้าจ้าจ้าสวัสดีครับพวกเราทีม
สวัสดีครับพวกเราทีม
มามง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 
งานไม่ทำรำอย่างเดียวซ้ำชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยแวรุ่นนะใครไม่มีแฟนให้ควงควงเอวไปเลยดีครับรุ่นนี้มีตัวจับแบบ ตัวตึง
ไม่จำเอาเลยไม่จำเลย
โอ้ยจำยังไง
โอ้ยทำได้
อันนี้ได้
ชอบอยู่ชอบอยู่
เฮ้ย
จำได้แล้วจำได้แล้วอันนี้ทำได้พอ
อันนี้คือหมดไปหนึ่งรอบแล้วเหรอ
ไหนโชว์เต้นได้แล้วทีมผมเต้นได้แล้ว
เอ้ยเกิน
โชว์
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวผม
ถ้างั้นกลุ่มนี้ไม่ต้องดูอีกรอบนะครับ
เอ้ยดู
อีกรอบนะรอบสุดท้ายนะ1 2 3
มีท่า TikTok มีท่า TikTok มีท่า TikTok มา5 นาที
5 นาทีเลยเหรอ
5 นาทีเลยแค่5 นาทีเหรอเดี๋ยวเราถ่ายคลิปเก็บไว้ดูด้วยแล้วกันเก็บเอาไว้ดูตอนแบบรอทีนู้นเขา
โอ้ได้เลยครับลูกพี่
อ๋อเท่านี้ป่ะ นี่เท่านี้
ไหนๆเราก็จำท่าไม่ได้แล้ว เราคิดใหม่เลยไหมพี่ชาย ว่ามันเป็นทางเดียวที่เราจะได้คะแนนตอนนี้
ตาแล้วก็ตึ๊ด
ปึ๊บ ตึ้งตึ้ง
ตาอีกรอบนึง
ตา
อ่ะปิดตา
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6
7 8เฮ้ยดูเป็นรูปเป็นร่าง
เรามีเวลากี่ทีนะ5 ทีใช่ไหมฮะ หลังเปิดเพลงเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายที่เราดู
เราก็ดู
ใช้ได้ไม่ได้ก็
ฉลาดว่ะ
ใช้ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งถ่ายไว้ก่อน
ขวาซ้ายขวาซ้าย
ป่ะเด้งเด้งเด้ง
เด้งเด้ง
เด้ง
แล้วชิบปึ๊บ
ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ก่อนตึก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 ปิดปาก
แล้วตึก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 เลยอ่ะ พี่ถ่ายวิ่งไปสไลด์
สไลด์ปึ๊บไปเลยสไลด์ไป แล้วก็ ได้ได้
ได้ได้ได้
เป็นไงบ้างทุกคนหลังจากที่ไปซ้อมคนละทีมละ5 นาทีมาแล้ว
เวลาเหลือ
ด้วยไม่เป็นไรยังไงก็ได้โชว์ความสามารถทุกทีมแน่นอน เรียกว่าความสามารถเลยขออนุญาตเลือกทีมให้เลยนะคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมคุณไม่มั่นใจกันล่ะ
มั่นใจแต่มันไม่เหมือนที่คุยกัน
ไม่เหมือนที่คุยกัน
ไหนลองเสนอมาซิว่าอยากได้แบบไหน
คำคมอะไรอย่างงี้ใครคมกว่าก็ถึงจะได้เลือกไป
เราจะมาคัดจากคำคมของแต่
โอ้ ยายคิดเร็วพี่
อันนี้น่าสนใจหน่อยอันนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย
หัวข้อคือ เรื่องการส่งการบ้านนั่นเอง
ชนะได้เลือกว่าใครจะเริ่มก่อนใช่ไหม
โอเคชนะได้เลย
โอเคมา
ไทยก่อนเลยครับทีมไทยก่อนเลย
ส่งการบ้านไม่ได้อยู่ที่นาที
แต่อยู่ที่ความสามัคคีของเราทั้งสอง แค่นี้ก็พร้อมแล้วแค่นี้ก็พร้อม
ทีมไหมครับเป็นไงไหนเล่าสิ
ถึงพวกเราจะไม่ชอบส่งการบ้าน
แต่เราก็จัดจ้านไม่แพ้ใคร
อะไรอ่ะ
ในเรื่องของคำคมขอให้ ทีมพี่ฮาร์ดครับ ทีมพี่ฮาร์ดนะครับมีสิทธิ์เลือกว่าจะเริ่มก่อนหรือว่าจะเสียสละให้อีกทีมหนึ่งเริ่มก่อน
ให้เขาเริ่มก่อนไหม
โอเค เชิญทีมพี่ฮาร์ดนะครับไปรอหน้าห้องก่อนได้เลย
ถามครับ
ไปรอหน้าห้องไป
โหพี่ชาย
มันได้เชื่อดิ
มันจะทันจริงๆเหรอพี่ชาย
ทันเมื่อกี้เดี๋ยวดูท่าจากโทรศัพท์พี่ไทย
เขาให้เรารอนานขนาดเนี้ยเราแอบซ้อมกันดีป่ะ
แอบเปิดคลิปจริง
เราทำอะไรกันน่ะ
อันนี้น้ำจังหวะว่าตอนเนี้ยเฮ้ย ชัดเฮ้ยมันชัดมากเลยนะ
พร้อมนะครับ3 2 1เริ่ม
เฮ้ยแท็กเอ้ย5 6
ไม่ทำรำอย่างเดียวซ้ำชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่นนะควงเอวไปเลยดีครับรุ่นนี้ไม่มีตัวจับแบบ
ไอ้ เดาะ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 
เปิด
อันนี้ก่อนอันนี้
เปิด
เปิด โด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  เว็บเอาไป
เดาะเดาะเดาะ
เกินไปอ่ะเนี่ย
เราจะเชิญอีกทีมนะครับมาส่งการบ้านแล้วเดี๋ยวให้ทีมนี้ไปพักก่อนแล้วเราจะมาสรุปคะแนนกันอีกทีนะครับโอเคไปพักได้
เย้
พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อม
ครับผม
ถ้าเกิดพร้อมแล้ว3 2 1ไปเลย
5 6 7 8
อย่างเดียวซ้ำชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่นนะใครไม่มีแฟนให้ควงควงเอวไปเลยดีครับ
เฮ้ยเอาละเอาละไงเฮ้ยเอาละเอาละเอาละเฮ้ย
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็คือหลุดไปทั่วอยู่ดีไปทั่วอยู่ดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปสรุปคะแนนกันเลยครับ ทุกทีมก็ได้ส่งการบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วเชื่อว่าทุกคนก็ทำเต็มที่ใช่ไหมครับ
ครับผม
สุด
สำหรับความถูกต้องของท่าเต้น สำหรับทีม
ไม่ถูกก็
ทีมสำหรับทีม ให้3แล้วกัน
อุ้ย ดีกว่าที่คิด
ให้3
เขาเต้นได้เยอะอยู่เหมือนกันนะให้3
ท่าที่เขาเต้นอ่ะมันมีอยู่ในเพลงทุกท่าแล้วก็เขาเต้นตั้งแต่ต้นจนจบถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยถูกบ้างแต่ว่า
มีท่าจบ
มันมีทุกท่าไง
ใช่มีท่าจบ
ส่วนอีกทีมหนึ่งฮัชชิ คะแนนของความถูกต้องทีมนี้ ให้4แล้วกัน
เฮ้ย เป็นไงขนาดเต้นไม่ครบนะเนี่ย
รู้สึกว่าถ้าเต้นช่วงแรกอ่ะครบแล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะมีเหลื่อมจังหวะไปบ้างเพราะว่าจริงๆมันเริ่มไม่ถูกนะ
ใช่ไม่ถูกก็ต้องตัด2คะแนนแล้ว คะแนนเดียวไม่พอ
แต่ว่าเขาเต้นถูกไงสำหรับทีม จะให้คะแนนของ inner 4แล้วกัน
อุ้ยเกือบเต็ม
เพราะดีมาก inner ส่วนทีมอาชี inner ขอให้สัก 2.5
เฮ้ยเดี๋ยว ชนะ
เพราะว่ารู้สึกว่าทีมนี้โฟกัสท่าเต้นเท่ากับว่าทีมที่ชนะนะครับก็เป็นทีม นั่นเอง นี่นะครับจะเป็นรางวัลของผู้ชนะนะครับ
มันคืออะไรครับ
มันคือพวงมาลัยเป็นแบบว่าวงดอกไม้เงี้ยมาแบบคล้องคอให้เราใช่ไหม ก็ขอมอบพวงมาลัยให้กับทีม นั่นเลยครับแต่ว่า ทีมนี้มีสิทธิ์เลือกว่าจะคล้องเองหรือว่าให้ทีมนี้คล้อง
ขอลองจับไหมว่ามันหนักไหมถ้ามันหนักก็ให้เขา ลองดู
เดี๋ยวเราค่อยให้กรรมการ
สรุปว่าสองคนนี้เรื่องที่จะใส่เองหรือว่าให้อีกทีมหนึ่งใส่ครับ
ให้ฮะ
ให้ครับให้อีกทีมหนึ่งเหรอ
ให้กรรมการ
ได้ไหม
ฟังมานะครับฟังมานะคุณกรรมการ คือตอนนี้กรรมการให้อันนี้ผมแล้วแสดงว่าพันธะเราขาดแล้วอันนี้พันธะขาดแล้วว่าเป็นของผมแล้วอันนี้คือผมสามารถทำอะไรกับนี้ก็ได้โอเคนะ
โอเค
ก็หลังจากที่ได้ลองทำ challenge การส่งการบ้านแบบใหม่แบบสับนี้ มีใครที่แบบ flip it better ขึ้นมาว่าอยากจะส่งการบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เราทำข้ามท่ามาครบแต่ว่าพอแบบโชว์จริงๆอ่ะมันลืมมันเหมือนกับการส่งการบ้านเลย ทำแล้ว แต่ลืมส่งมันก็ flip it better ตรงที่ เราต้องห้ามลืมใช่
ก็เห็นความสำคัญของการบ้านมากขึ้นนิดหน่อยครับผมก็แบบการบ้านมันทำให้เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น
เอาตามจริงก็คือว่าเราก็ต้องเก็บรายละเอียดกับการบ้านที่เราได้มาแล้วเราก็ทำมันออกไปให้เต็มที่เก็บทุกเม็ดให้มัน เต็มๆเราจะได้คะแนนดี
ๆก็ได้รู้ว่าเราต้องแบบ แบ่งเวลาถึงเก็บรายละเอียดเราก็ต้องทำให้ตามโจทย์คุณครูก็จะถูกใจสิ่งนั้นครับ
นี่
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ challenge ในวันนี้นะครับ
สำหรับ 789 FLIP IMPRESSION นะครับ ในตอนต่อไป EP ถัดไปจะเป็นใครกันต้องรอติดตามนะครับผม เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้แต่รับรองว่าฮาแบบฮาฮาจัดแน่นอนฮะรอดูฮะ
สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ
ก็ฝากติดตามพวกเรา 789 TRAINEE นะครับ
นี่
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
5 6 7 8
ไม่ทำ อย่างเดียวซ้ำชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่นนะใครไม่มีแฟนให้ควงควงเอวไปเลยดีครับรุ่นนี้ไม่มีตัวจับแบบใหม่แบบสับไปเลยตัวตึง
ถอยถอย
ไม่ได้ดึงมันตึงเอว
บาย